ไก่ย่างครับผม ผม
แล้วก็แยกเพราะว่าลาด
ลาดอะไรครับ รถด่วนครับผมโอต่อ ตับใหญ่ๆแล้วครับผม50 บาท เครื่องในครับผม กราบสวัสดีครับผม วันนี้มาแล้วครับผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกครับผม วันนี้เอ๋ซ่าจะพา มาเที่ยวตลาดครับผมป่างิ้วครับผมเราไปเดินดูกันเลยครับว่า ตลาดนัดจะใหญ่หรือเปล่าครับผมป่างิ้วนะครับผม วันนี้เอ๋ซ่าได้งบมา100 บาทครับผม มา ดูว่า100 บาทนี้ เราจะซื้ออะไรได้บ้างครับผมซื้อบ้านตอนนี้มาถึงตลาดป่างิ้วแล้วนะครับผม
ลาบคั่วกับจอประกาศ ลาบคั่ว 30 จอประกาศอะไรครับ
ลูครับผมลู ลาบครับผม แคบไข่ ครบครบครบ ครับ คนเยอะมากๆ FC ทุกท่าน ผมกาด้วยกา ครับผมครับ ม่วนก็ หรือว่าเอาฝน <laughs> อยู่ด้านในครับผมแตงโม มายังไม่ได้อะไรครับผม งบ100เยอะอยู่นะครับผมเยอะเยอะมากๆส่วนมากจะเป็นผักสดเยอะ แกงหอย ข้าวแตนครับผมข้าวแตน นี่เป็นอาหารของไทยใหญ่ครับ ไม่มีอะไรจะกิน
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ส่วนมากจะเป็นผักสดนี่ครับผมหมูพวงครับผมหมูพวงละ10 บาท พร้อมทอดนะครับผม มันไม่มีอะไรเลย นี่ได้ขนมครก กะทิครับผม ดูว่าหลายเตามากๆครับทุกท่าน ข้างๆกับเป็นไส้กรอกครับผม
3 บาทไม่หัวค่ะ
แม่น3 บาทเอา20ไปละ นี่ก็ได้ ขนมครกอยู่ ไปแล้วครับ20 บาท ต่อไป เรือกันต่อครับผม แวบไปแล้วหนึ่งรอบ เจอแล้วครับผม กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายครับผม มาแล้วครับผมกุ้ยช่ายครับผมเป็นแหวนมาแล้วรอบละเอากุ้ยช่ายนะครับผม เอานะครับผม ชุดละ25ครับ มีแบบทอดกับแบบนึ่งนะ ครับผม ไปอีกละ25 บาท พอ100จะได้กี่บาทครับผม ครับ สเต็กครับผม สเต็กหมู ไปเรื่อยๆครับผม นี้จ่ายไปแล้ว55 บาทโอ้45 บาทครับผม ได้กุ้ยช่าย กับนี่ครับผม ผัดไทยผัดไทยก๋วยเตี๋ยวโบราณก๋วยเตี๋ยวโบราณ
โบราณอร่อยจ้ะ
ครับผม มีไก่ย่างครับผม นี่ครับผมไก่10 บาทครับผมไม้ใหญ่ๆเลย นี่ครับซื้อมารับ2ไม้ ไปเอาลูกกระต้อละจ้าง35 บาทครับผม งบ100งบ100ได้กี่อย่าง
อันนี้หมูน้อยไม่ได้เอง
ลูกชิ้นลูกชิ้น
10 บาทนะครับพี่
ลูกชิ้นดีกว่าเนาะ2 ไม้
นี่เนื้อล้วนครับผม
ครับ อุ่นหน่อยนะครับ
พูดไม้เลย
ครับผม
แล้วก็แยกเพราะว่าลาด
ราดอะไรครับ
มะขามสามรส นี่มะขามเป็นสามรสครับผม นี่มะขามเป็นสามรส
เอาเผ็ดพี่น้อง ครับ เผ็ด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  ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้ง กินกินเล่นครับผม
ของน้องลาดไปเลยครับแม่ลาดไปเลยครับ
มาใส่น้ำจิ้ม
โอ้พอครับเปิ้นฮับจ้าง จอบกะ เขาจอบกับพี่นงอ่ะ ฮะ ว่าไปเลย ตอนนี้ก็กลายไปแล้วครับผม ตอนนี้ก็กลายไปแล้วกระดอนเหลือ15 บาท85 บาทครับผมได้เยอะมากๆเหลือ15 บาทดูว่า อีก15 บาทเราซื้ออะไรได้บ้างนะครับผม เส้นครับผม ปลานึ่งปลาเผา ตัวใหญ่ๆแล้ว ตอนนี้เหลือ15 บาท
ลดราคา10 บาท เดี๋ยวอันเดียว เอาเลย
อาหารป่าครับผม
สั่งมาละแล้วโทรบอกว่าจะได้มา
เด็ด ด้วนครับผมตัวต่อ มันหมูมันหมู ตักใหญ่ๆแล้วครับผม50 บาท เครื่องในครับผม ของไส้150กินแกงอ่อมครับผม อาหารปักใต้ครับผม เล็ก ใต้ครับผม อาหารปักใต้อาหารปักใต้
ถ้ามีปัญหาอะไรรอบหน้าผมไม่ช่วยแล้วนะ
บัวครับผม
เวลาขอช่วย
กล้วยกล้วยส่วนมากห้องนี้จะมีกล้วยเยอะ ครับผม โอ้
พรุ่ง
ขนมครับผม ชิ้นละ 10 บาท
นี้เว้นวันค่ะ10 บาทเลยค่ะ เค้กไหมคะ
นี่ไส้ครับ
ค่ะข้างในเป็นเนื้อเค้ก อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ส้มชาเขียวชาไทยกะทินมสดฝั่งนี้จะเป็นเสาวรสค่ะ
เอาเลย เอาก็ได้เอาหนึ่งอัน
ค่ะ
หนึ่งอัน10 บาทครับผม อันเดียวครับ
ฝั่งนี้20 บาทค่ะ กาแฟค่ะ ใบเตยมะพร้าวช็อกโกแลตแล้วก็วานิลา
ครับผมเอาชิ้นหนึ่งครับ
จะมีส้มด้วย
ชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ลองชิมก่อนลองชิมก่อน
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวติดใจค่อยไปซื้ออีก
ได้เลยค่ะ
โอ้ย
แน่นอน
ครั้งที่แล้วพี่ก็พูดอย่างแก
นี่ไงพรีเซนเตอร์
พูดไปแล้วก็
ครั้งที่แล้วก็พูดอย่างแก
อ๋อ
พอซื้อไปแล้วเฮ้ยใช้ได้เว้ย
ขอบคุณค่ะ กลับมาซื้ออีก
อ๋อครับผม
เดี๋ยวมาอาทิตย์นี้มาเจอกันใหม่
ครับครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับผม นี่จะ
นี่ไง ชิมอ่ะ20 บาทเลยค่ะ
กระมจีกระม
อย่างดีค่ะ
ครับผมตอนนี้จ่ายไปแล้วครับ เจ้า15 บาท เหลืออีก5 บาทไปซื้ออะไรดีครับผม
ดูก่อนได้จ้า
นี่ครับผมไปซื้อทุกท่าน5 บาทครับผมน้ำครบแล้วครับผม100 บาท ไปให้ซื้อทุกท่านต่อไปเราไปกลับบ้าน ไปดูว่า100 บาทเราได้อะไรบ้างครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ของครบแล้วครับผมราคา100 บาทครับผมไม่ใหญ่อย่างพ่อครับผมผมซื้อนะครับผม แล้วไปดูที่บ้านกันเลยครับผมบาย ครับผมตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วครับผมตอนนี้ผมไปจัด ไปยิ้วมาครับผมงบ100 บาทครับผมวันนี้ก็ ซื้อมาแล้วครับผมครบ100แล้วครับผมนี่ครับผม มีอย่างพ่อครับผมราคา100 บาทดูเลยครับผมนี่ก็เป็นกุ้ยช่ายเนาะ25 บาทครับผม นี่ครับ เป็นแบบทอดครับผม แบบทอดเนาะ25 บาทไปแล้วครับผมอันนี้ลูกชิ้นครับผม ไม้ละ10 บาทครับเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับผมซื้อมา2ไม้นะ ไม้หนึ่งมี4แกนนะครับผมนี่ก็เป็น45 บาทแล้วครับผมนี่ก็เป็น ขนมครกเนาะกะทินะครับผม นี่ครับ20 บาทเนาะ นี่ครับผม20 บาท65 บาทแล้วครับผมนี่จะเป็นเค้กครับผม เค้กสตรอเบอรี่หัวใจเค้กนี่ครับผมช็อกโกแลตครับผมนี่ครับราคา10 บาทครับผม นี่ครับผมเป็นเท่าไรแล้วครับผม25 45 65 75แล้วครับผม นี่ก็เป็นไก่ปิ้งครับผมไม้ละ10 บาท2ไม้นะครับ นี่ครับผมไม้ใหญ่ๆเลย นี่เป็นหนังไก่นะครับเนาะหนังไก่ย่างนะครับผม เป็น95 บาทตกท้ายด้วยน้ำ6 7 บาทเนาะก็ลดเหลือ5 บาทครับผม นะครับก็เป็น100 บาทพอดีครับผม สินค้ามากมายครับผมเนาะส่วนมากจะเป็นผักเป็นไม้นักเนาะเป็นขนมของกินเล่นนี่จะบัคมีแต่ใดนะครับผมนี่ครับ คุ้มค่าอยู่ครับนี่เนาะ นี่ครับราคา100 บาทครับผม ครับไปได้อยู่ครับผม น้ำจิ้มเผ็ดเลย นี่ครับผม ราคา100 บาทครับดูครับ ได้หลายอย่างนะครับผม ผมจะว่าเศรษฐกิจพอดีนะครับผมดูครับ100 บาทครับผมดู <laughs> สามปอกไปเสื่องนะครับผมดูครับ ยองกันได้เลยครับ ดู100 บาทได้ไป5อย่างครับผมหกอย่างกับน้ำนะครับเนาะคนเราไปเอวหน่อยแล้วครับผมก็ต้องมีน้ำติดตัวแล้วเนาะ ไปกินไปบ้านนะครับน้อง ของกินไม่ได้ย่างครับผมมีอาหารป่าก็มีเนาะเป็นผักเป็นไม้เนาะ อาหารของกินซุกเนาะอีกมากมายนะครับผม แล้วก็อาหารไส้นะ ถุง50 บาทใหญ่มากๆก็คืออาหารแล้วก็ มีของกินอย่างแบบย่างแบบอย่างเนาะหลายๆอย่างครับผมในตลาดนัดเนาะ สามารถ มีเงิน50 บาทก็อิ่มได้ครับผมหน้า100 บาทยังได้5-6อย่างกันนะครับผม ครับผมคลิปหน้าอย่างก็ดีผมจะมา ไปเที่ยวตลาดนัดนะผมในงบประมาณ100 บาทนะครับผม ที่ไหนนะผมว่าดูว่า100 บาทนี่เราสามารถซื้ออย่างได้พอจะได้เยอะหรือน้อยเนาะ ลองติดตามชมนะครับผมช่วงท้ายนี้ของเอซ่าขอลาตัวไปก่อนครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอคำว่าสวัสดีครับ